จะไปดูอะไรคะ จะไปดูพี่ๆเขาซ้อมเต้นเหรอ ฮะอืม
ไปไหน
เขาซ้อมเต้นเขาซ้อมเต้น
ไปไหน
ไปเต้นไหมซ้อมเต้นไหม
จะไปไหนอ่ะ
นู่นใครมานู่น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 ใครมาใครมาใครมา
อัดมาแล้ว อัดมาแล้ว
ไปมาเร็ว
มาแล้วออกมา
ไปไหนไปไหน
ไปแล้วบุญอาทิตย์ไปเบิ่งเขาเต้นด้วยบุญอา
bye bye ก่อนเร็วๆ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนนู่นนู่น bye bye ก่อนนู่น
นู่นกลับทางนี้ค่ะ ไปหาคุณแม่ก่อนไป เอาคุณคุณ
อย่างนี้อย่างนี้กันแขวหลาย
มา
เออเอา
มาไต่มา มาไต่มา
เอาเอา เอา
มามาไต่มา
สู้เลยสู้สู้สู้บ่เออสู้บ่
มามาไต่มา
เออเออ
มาไต่มา
สู้สู้กันบ่สู้กันบ่เฮาสู้กันบ่
อ่ะ
สู้กันบ่
เอาไปแล้วหนึ่งสองสาม
ไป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 พี่บอย
มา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 
ตื่นเขาสิโอเค
เอา